ร้านเขาก็ปิดเงียบไป ของไม่ค่อยมี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่การไลฟ์สดสุขภาพดีเพื่อชีวิตที่สดใสสวยงามเนาะ วันนี้นะคะเรามากันในหัวข้อนะคะ5เคล็ดลับกินโปรตีนอย่างไรให้หน้าใสหน้าเด็กโอ้โห ใครบ้างคะอยากมีโอกาสหน้าใสและหน้าเด็กนะคะ กด1กันเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะระหว่างรอเพื่อนๆนะคะก็ขออนุญาตนะคะก็ทวนหัวข้อเรื่องโอ้ยสวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก เป็นคนแรกเลยค่ะวันนี้นะคะมาในหัวข้อเคล็ดลับกินโปรตีนยังไงให้หน้าใสหน้าเด็กนะคะมาพร้อมกับน้องศิริรัตน์เลยนะคะแล้วก็นิปิยพรโอ้โห แข่งกันมาแบบสูสีนะคะเฉียดกันเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ เรามาบอก5เคล็ดลับนะคะกินโปรตีนยังไงให้หน้าใสหน้าเด็กโอ้ยส่งหัวใจมาด้วยนะคะ ใครบ้างอยากหน้าใสหน้าเด็กก็กด1กันมารัวๆเลยค่ะพี่ตุ๊กกดมาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะซึ่งเคล็ดลับในวันนี้ที่จะมาบอกกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะรวมถึงบอกตัวเองด้วยเพราะตัวเองก็อยากหน้าใสหน้าเด็กเนาะอันนี้ อ๋อสวัสดีค่ะโค้ชนีเพราะไอ้การที่หน้าใสหน้าเด็กนะมันเป็นตัวเขาเรียกว่า ตัวบอกเป็นในนะคะว่าข้างในร่างกายของเราเนี่ยมันก็แข็งแรงอ่อนเยาว์ถ้าคนไม่แข็งแรงไม่อ่อนเยาว์จากข้างในไม่มีวันหน้าใสหน้าเด็กเนาะ วันนี้นะคะพี่นี้เองก็อยากหน้าใสหน้าเด็กเลยกด1มานะคะขอบคุณมากๆน้องศิรัตน์ก็เช่นกันขอบคุณมากๆเลยนะคะพวกเราทุกคนก็คงจะอยากที่จะหน้าใสหน้าเด็กเพราะว่านี่คือความหมายของการที่มีร่างกายที่อ่อนเยาว์และแข็งแรงนะคะ เรามาดูก่อนว่าโปรตีนเนี่ยมันสำคัญอย่างไร โปรตีนเป็นหนึ่งในอาหาร5หมู่ใช่ไหมเป็นหนึ่งในอาหาร5หมู่ที่มันอยู่ในทุกส่วนของร่างกายมันอยู่ในทุกส่วนเลยทีเดียวนะคะมันอยู่ในทุกๆเซลล์ค่ะทุกๆเซลล์เนี่ยมีโปรตีนเป็นองค์ประกอบแน่นอนสวัสดีนะคะพี่นิดนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะวันนี้เรากำลังอยู่ในคำถามที่ว่าใครอยากหน้าใสหน้าเด็กนะคะเพราะวันนี้เราจะมาบอก5เคล็ดลับกินโปรตีนยังไงให้หน้าใสหน้าเด็กกด1กันเข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ บอกความรู้สึกว่าโอ้อยากหน้าใสหน้าเด็กนะคะกด1เข้ามานะคะสวัสดีค่ะนิเรนูนะคะ โปรตีนเนี่ยสำคัญยังไงจะบอกว่าโปรตีนเนี่ยเป็นหนึ่งในสารอาหาร5หมู่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเราต้องกินอาหาร5หมู่แต่วันนี้เรามาพูดถึงหมู่โปรตีนซึ่งมันมีความสำคัญมากๆเพราะในทุกๆเซลล์ของร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วย60ล้านล้านเซลล์ใช่ไหมหรือมากกว่าหรือน้อยกว่านี้สักเล็กน้อยขึ้นอยู่กับร่างกายของคนนั้นนะคะจะแข็งแรงจะอ่อนเยาว์แค่ไหนก็มีเซลล์มากมายที่อ่อนเยาว์ใช่ไหมคะในทุกๆเซลล์ประกอบไปด้วยโปรตีน ถ้าเราพูดอย่างเงี้ยเรามองไม่ออกเราต้องพูดกันแบบว่าให้เห็นกันชัดๆดีกว่านะคะว่าโปรตีนเนี่ยมันคืออะไรกันบ้างนะคะทำยังไงถึงเราจะหน้าใสหน้าเด็กมันต้องกินโปรตีนถูกวิธีหลายคนทราบไหมคะว่าเราเข้าใจว่ากินโปรตีนเยอะๆเนี่ยมันดีใช่ค่ะมันดีแต่เราต้องมีวิธีเลือกโปรตีนบางคนเนี่ยไม่เข้าใจกินมันสารพัดโปรตีนแล้วมันไปเจอโปรตีนที่ผ่านกระบวนการบางอย่างก็กินไปอีกกลายเป็นแก่เลยค่ะกลายเป็นเหี่ยวเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อันดับแรกต้องรู้ก่อนว่าโปรตีนเนี่ยมันคืออะไรของร่างกายบ้าง มองตั้งแต่หัวจรดเท้าดีกว่าผมเนี่ยมันก็คือโปรตีนนะใครได้รับโปรตีนเพียงพอเนี่ยผมก็จะดกดำสวยงามเลยทีเดียว อันดับถัดมาไม่ว่าจะผิวหนังผิวหน้านะคะลูกตาคิ้วปากจมูกเนื้อเยื่อปอดตับทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเนี่ยรวมถึงกล้ามเนื้อหลอดเลือดเม็ดเลือดมันคือโปรตีนทั้งหมด มันแปลว่าโปรตีนเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆถ้าวันนี้นะคะขอบคุณค่ะนิเรนูนะคะแชร์แล้วด้วยขอบคุณมากๆเลยวันนี้ข้อมูลดีๆอย่างนี้ใครอยากแชร์ไปให้เพื่อนพี่ๆนะคะได้รับชมเพื่อให้เราเนี่ย เลือกโปรตีนได้ถูกต้องกินโปรตีนอย่างไรนะคะให้หน้าใสหน้าเด็กเนี่ยแชร์ออกไปได้เลยนะคะ ตอนนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่านะโปรตีนเนี่ยมันอยู่ในทุกๆเซลล์ของร่างกายเราเลยนะคะรวมไปถึงมันไม่ใช่แค่อยู่ในทุกๆเซลล์นะคะรวมไปถึงทราบไหมคะว่าการที่คนเรานะคะจะมีความสุขจะมีความทุกข์มันก็ขึ้นอยู่กับโปรตีนฮอร์โมนคนเราเนี่ยถูกควบคุมโดยฮอร์โมนถูกควบคุมโดยสารสื่อประสาทไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนอินซูลินนะฮอร์โมนแห่งความเครียดฮอร์โมนแห่งความสุขทุกอย่างถูกสรรสร้างขึ้นมาจากโปรตีน แปลว่าถ้าใครคนไหนก็ตามนะขาดโปรตีนมีโอกาสค่ะสวัสดีค่ะนิฟ้าพี่วารินีนะคะแชร์แล้วด้วยขอบคุณนะคะพี่นิปริยาพรนะคะสวัสดีค่ะน้องแต้มนะคะน้องวันนาแห่งมหาชัยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะพี่อ๋อยเจวะนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องมีนามีนานะคะอันนี้ถ้าจะรวยนะคะเธอมีนามีนานะคะก็มีไม่ใช่มีแปลงเดียวนะคะเธอมีนามีนาแปลว่ามีหลายแปลงนะคะแซวสักเล็กน้อยนะคะผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โปรตีนเป็นองค์ประกอบของทุกๆเซลล์ถูกไหมคะตอนนี้เราทราบแล้วนะว่าตั้งแต่ผมผิวหน้าผิวหนังนะคะหลอดเลือดปอดตับเม็ดเลือดเล็บนะคะกระดูกนะคะมีองค์ประกอบของโปรตีนทั้งสิ้นนะตอนนี้นอกจากจะอยู่ในเซลล์อยู่ตามเซลล์แล้วโปรตีนยังเป็นวัตถุดิบสำหรับการสร้างสารดีๆที่จะควบคุมทั้งชีวีเราให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนดีควบคุมให้เราเกิดความสุขฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนควบคุมระบบเผาผลาญฮอร์โมนอินซูลินควบคุมน้ำตาลนะคะรวมไปถึงฮอร์โมนทุกชนิดเลยค่ะ นี่ก็คือโปรตีนนะและนอกจากนั้นนะคะเราเนี่ยจะย่อยอาหารดีไม่ดีก็ต้องมีเอนไซม์ใช่ไหมเอนไซม์ก็เป็นโปรตีนอีกนะซึ่งเราจะพบมากนะคะมันหลั่งจากตับอ่อนมาอยู่ในกระเพาะมันอยู่ในทางเดินอาหารอยู่ในลำไส้นั่นก็มาจากโปรตีนอีกเช่นเดียวกันสวัสดีค่ะน้องดารุณีทุ่งยอใครเข้ามาทีหลังนะคะใครอยากกินโปรตีนถูกวิธีกินแล้วมีหน้าใสหน้าเด็กกดหนึ่งมาให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ทราบว่าทุกท่านนะคะ อยากรู้วิธีนะคะว่าเคล็ด5เคล็ดลับนะคะว่ากินโปรตีนยังไงให้หน้าใสหน้าเด็กนะวันนี้เราจะมาบอกนะคะเมื่อกี้มีคำถามว่าเอ๊ะมีด้วยเหรอกินโปรตีนกินแล้วหน้าแก่มีสิคะถ้าเราเลือกผิดวิธีแล้วก็กินโปรตีนแล้วมีหน้าแก่ได้ทีเดียวนะคะ อ่ะอันนี้วันนี้เราพูดถึงใบหน้านะคะหน้าเด็กหน้าแก่แต่ในความหมายคืออะไรรู้ไหมคะสวัสดีอีกทีนะคะน้องดารุณีนะคะแล้วก็น้องดารุณีก็กดหนึ่งมาด้วยนะคะแปลว่าเราก็ต้องการทุกคนต้องการหน้าใสหน้าเด็กหน้าใสหน้าเด็กเป็นตัวแทนของความแข็งแรงและอ่อนเยาว์ถ้าเรานะคะหน้าใสหน้าเด็กข้างในของเราเนี่ยนะแปลว่าข้างในของเราเนี่ยแข็งแรงและอ่อนเยาว์มันถึงเผยผิวเผยโฉมนะออกมาเป็นหน้าเด็กหน้าอ่อนเยาว์นะคะอ่ะเมื่อเราทราบกันแล้วว่าโปรตีนคือทุกส่วนของร่างกายสวัสดีค่ะน้องเกษรินนะคะโปรตีนคือทุกส่วนของร่างกายนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้ารวมถึงแม้กระทั่งนะคะสารนำออกซิเจนที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงก็ยังเป็นโปรตีนแม้กระทั่ง ไขมันดีเราเคยได้ยินไหมไขมันดี HDL เนี่ยมันก็มีองค์ประกอบของโปรตีนผนวกกับไขมันแปลว่าโปรตีนนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาสรุปให้ฟังว่าเรามี5เคล็ดลับที่เราจะเลือกโปรตีนดีๆให้ชีวิตของเราอ่อนเยาว์และสดใสเคล็ดลับอันที่1โปรตีนชนิดที่เรากินนั้นเนี่ยนะคะจะต้องเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ย่อยง่ายนะคะการย่อยง่ายเนี่ยมันทำให้ร่างกายประหยัดเอนไซม์ทราบไหมคะว่าโปรตีนที่ย่อยยากมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแก่ไวเพราะร่างกายต้องโหมวัตถุดิบไม่ว่าจะวิตามินไม่ว่าจะสารอาหารโปรตีนเอามาสร้างเอนไซม์เพื่อในการย่อย แปลว่าระหว่างนะสองคนที่กินสัตว์เนื้อแดงสัตว์เนื้อแดงจัดเป็นโปรตีนย่อยยาก กับอีกคนหนึ่งซึ่งกินสัตว์เนื้อขาวหรือกินปลาหรือกินโปรตีนจากพืชซึ่งเป็นโปรตีนย่อยง่ายถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์โปรตีนเนื้อแดงเนี่ยจะย่อยได้เพียงแค่ประมาณ 50-60% แต่โปรตีนเนื้อขาวจะย่อยได้ถึง 90% แปลว่าร่างกายของเราเนี่ยเบามากๆก็คือไม่ต้องใช้พลังของเอนไซม์เยอะมหาศาลในการย่อยโปรตีนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่ชอบกินเนื้อสัตว์สีแดงบ่อยๆเนี่ยนะเขาจะหน้าแก่ไวร่างกายก็เสื่อมไวด้วยเพราะว่าร่างกายเนี่ยต้องใช้พลังทุกสิ่งทุกอย่างพลังสารอาหารทั้งหมดเอาไปสร้างเอนไซม์เพื่อใช้ย่อยในสิ่งที่ย่อยยากก็ต้องใช้เอนไซม์เยอะเมื่อร่างกายขนวัตถุดิบทั้งหมดเอาไปสร้างเอนไซม์สิ่งต่างๆในร่างกายมันก็ลดถอยลงถูกไหม เรารู้แล้วว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นแหล่งผลิตแม้กระทั่งภูมิต้านทานคนไหนก็ตามถ้าขาดโปรตีนเรารู้เลยว่าเขาจะป่วยบ่อยเขาจะหน้าตาเหี่ยวแก่เขาจะผมร่วงง่ายนะคะเขาจะภูมิต้านทานไม่ดีนะคะเข่าข้อเอ็นกระดูกไม่ดีเสื่อมไวเพราะสิ่งทุกสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันคือโปรตีนทั้งหมดอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากหน้าเด็ก เราต้องหาโปรตีนชนิดย่อยง่ายเข้ามากินเลยค่ะโปรตีนชนิดย่อยง่ายก็คือโปรตีนในพวกของเนื้อปลานะไข่ขาวถ้าเป็นจากสัตว์นะก็เป็นเนื้อปลาไข่ขาวและอกไก่เป็นโปรตีนที่ไขมันน้อยๆจะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายมากๆรวมไปถึงโปรตีนที่มาจากพืชก็เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายเช่นเดียวกันนะการย่อยง่ายของโปรตีนเนี่ยทำให้เราเนี่ยหน้าเด็กเนี่ยด้วย2เหตุผลเหตุผลแรกก็คือว่าร่างกายจะไม่ต้องเปลืองพลังงานร่างกายจะไม่ต้องเปลืองเอนไซม์ในการโหมกระหน่ำเอามาย่อยอันที่2คือโปรตีนที่ย่อยง่ายจะไม่มีของเสียของเน่าตกค้างอยู่ในไส้เราเมื่อมันย่อยหมดนะ 99% เนี่ยมันก็จะดูดซึมเป็นกรดอะมิโนเข้ามาหล่อเลี้ยงร่างกายซึ่งทุกเซลล์เราต้องการกรดอะมิโนกรดอะมิโนก็คือหน่วยย่อยที่สุดของโปรตีนเอาไปสร้างอะไรไปสร้างคอลลาเจนที่อยู่หน้าเอาไปสร้างผมของเรานะคะเอาไปสร้างเม็ดเลือดนะเอาไปสร้างภูมิต้านทานคนที่มีโปรตีนเพียงพอจะไม่ป่วยเพราะอะไรเพราะภูมิต้านทานของเขาแข็งแรงคนมีโปรตีนเพียงพอนะคะกระดูกแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงเดินไปก็ไม่ซัดไม่โซไม่เซ เพราะฉะนั้นนะสองเหตุผลที่ทำให้คนเนี่ยนะ คนเนี่ยควรกินโปรตีนที่ย่อยง่ายเหตุผลอันที่หนึ่งคือเราจะได้กรดอะมิโนอย่างเต็มอิ่มไปบำรุงหล่อเลี้ยงร่างกาย เหตุผลอันที่สองจะไม่มีของเน่าไม่มีโปรตีนเน่าๆเหลือตกค้างในไส้เอาก็คิดดูถ้าเรากินโปรตีนชนิดสีแดงนะมันย่อยได้ไป 50% แปลว่าอีก 50% มันตกค้างอยู่ในไส้ซึ่งไส้เราเนี่ยมันยาวบืดเลยมันในไส้มันยาวขนาดนี้เนี่ยออกซิเจนไปถึงน้อยมันก็จะเกิดการหมักและเกิดแก๊สเกิดความเน่าเกิดสารพิษขึ้นมาถูกไหมนั่นแปลว่าเด้งที่หนึ่งและการกินโปรตีนย่อยง่ายจะมีผลดีทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารกรดอะมิโนครบคือได้รับตัวกรดอะมิโนเนี่ยครบนะเพราะว่ามันย่อยง่ายก็จะดูดซึมทั้งหมดถูกป่ะอันที่สองคือมันจะไม่เกิดของเน่าของเสียในไส้ของเรายิ่งคนสูงวัยอายุมากมายเกิดอายุมากมายขึ้นแล้วเนี่ยแล้วไปกินอาหารโปรตีนเนื้อสัตว์ย่อยยากก็จะยิ่งทำให้คนนั้นเนี่ยเกิดปัญหาระบบลำไส้ท้องอืดนะคะถ่ายยากนะมีกรดมีแก๊สไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนเลยนะคะสวัสดีค่ะน้องไหมแสงอรุณสวัสดีคือพี่ขวัญขวัญแล้วก็น้ำมวยสมพงษ์ต้มแสงทองอันนี้โปรตีนนอกจากแหล่งธรรมชาติที่เรากินนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์สีขาวแล้วหรือโปรตีนพืชไม่ว่าจะเป็นเห็ดไม่ว่าจะเป็นถั่วนะไข่นะ โปรตีนพืชเห็ดถั่วนะคะหรือเมล็ดธัญพืชหรือเมล็ดพืชต่างๆเช่นเมล็ดฟักทองนะคะเมล็ดเชียนะคะเมล็ดแฟกพวกนี้ก็มีโปรตีนด้วยแต่มันมีควบคู่มากับไขมันดีเลยทีเดียวนะคะอันนี้โปรตีนที่ย่อยง่ายก็คือโปรตีนสีขาวและโปรตีนพืชแปลว่าใครกินโปรตีน2ชนิดเนี่ยหน้าเขาจะเปรียบเทียบนะหน้าเขาก็จะเด็กหน่อยและหลายคนนะคะที่กินโปรตีนเสริมโปรตีนประเภท อาหารสกัดแล้วอาหารย่อยแล้วผลิตด้วยเทคโนโลยีดีๆเนี่ยจะได้โปรตีนที่แบบพูดง่ายๆแทบจะไม่ต้องย่อยเลยร่างกายสามารถดูดซึมไปในทันทีเลยอาจจะย่อยเพียงแค่เปลี่ยนไดเปปไทด์คือสายโปรตีนสั้นๆเนี่ยให้กลายเป็นกรดอะมิโนบริสุทธิ์ร่างกายเราจะดูดซึมในรูปของกรดอะมิโนบริสุทธิ์เป็นเดี่ยวๆแล้วมันก็ดูดเข้าร่างกายร่างกายก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานจะเห็นว่าถ้าคนไหนนะคะกินอาหารเสริมที่เทคโนโลยีดีๆสกัดมาแล้วเป็นโปรตีนบริสุทธิ์นะก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยค่อนข้างเด็กและค่อนข้างอ่อนเยาว์เพราะว่าเขาไม่ต้องใช้พลังงานในการย่อยนะไม่เหมือนไปกินแบบสัตว์เนื้อแดงที่เราต้องใช้พลังงานในการย่อยเยอะก็จะแก่ไวแล้วก็จะมีของตกค้างในไส้มันก็ดูดกลับมาที่เลือดแล้วก็มาที่ผิวหน้าอันนี้แหละมันก็คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยหน้าแก่ได้รับสารพิษนะคะอันนี้คือประเด็นแรกนะคะก็คือต้องเลือกโปรตีนชนิดย่อยง่ายประเด็นที่2ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ เราถามหาคำตอบสวัสดีค่ะพี่สุกัญญาปทุมมานะคะยินดีต้อนรับถามหาคำตอบใครบ้างคะต่อไปนี้นะคะจะสรรหาโปรตีนดีชนิดย่อยง่ายรับประทานกด2มารัวๆเลยนะคะ กด2มาเลยค่ะหลังจากเข้าใจแล้วก็จะสรรหาโปรตีนย่อยง่ายแล้วอันที่2ค่ะข้อที่2เคล็ดลับอันที่2เมื่อเรารู้ว่าโปรตีนแหล่งย่อยง่ายคืออะไรเราก็หากินสิ่งนั้นไปเลยค่ะแต่นะคะอ๋อขอบคุณมากค่ะพี่ตุ๊กนะคะกด2มาเลยนะคะกด2มาเพื่อจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าเราตั้งใจค่ะที่จะหาโปรตีนย่อยง่ายมากินค่ะต่อไปค่ะ ประเด็นที่2นะคะเคล็ดลับอันที่2คือโปรตีนที่ย่อยง่ายนั้นจะต้องนะคะเป็นโปรตีนที่ไม่ผ่านขบวนการประเภททอดหรือปิ้งย่างจนไหม้ ทราบไหมคะว่าถ้าเราเลือกโปรตีนดีมาแล้วแต่เราพลาดค่ะเอาโปรตีนดีของเราไปทอดเช่นเอาปลาไปทอดโปรตีนนี้ย่อยง่ายแต่เอาไปทอดหรือเอาเต้าหู้ไปทอดก่อนนะแล้วถึงเอามาผ่านขบวนการปรุงอื่นๆเราก็จะได้รับอนุมูลอิสระติดมากับโปรตีน ก็เปรียบเทียบเลยค่ะสองคนที่กินปลานึ่งกับ อีกคนหนึ่งกินปลาทอดก็จะเห็นความต่างเลยทีเดียวคนที่หน้าเด็กคือคนที่กินปลาอะไรเอ่ย ก็จะกินคนที่หน้าเด็กคือกินปลาที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการทอดใช่ไหมก็จะไม่ได้รับน้ำมัน ร้อนๆติดมากับเนื้อปลาถูกไหมหน้าเขาจะใสหน้าเขาจะเด็กค่ะเพราะเราทราบกันมาจากไลฟ์สดก่อนๆแล้วว่าถ้าเราได้รับไขมันไม่ดีคือไขมันพวกไขมันพืชก็ได้ไขมันสัตว์ก็ได้ที่ผ่านความร้อนแรงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นไขมันไม่ดีที่จะทำให้เซลล์เยื่อบุหรือผนังหุ้มเซลล์ของเราซึ่งเปรียบเหมือนผิวของลูกบอลเนี่ยมันจะแข็งกระด้างมันจะเปราะง่ายมันก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเหี่ยวง่ายนะมันก็เป็นแบบผลสืบเนื่องแหละแปลว่าเมื่อเราเคล็ดลับอันที่1นะคะก็คือเลือกโปรตีนย่อยง่ายเคล็ดลับที่2เลือกขบวนการปรุงที่ไม่ใช่ทอดหรือปิ้งย่างผ่านความร้อนสูงเพราะว่าการปิ้งย่างผ่านความร้อนสูงเนี่ย เราอาจจะได้ควันปิ้งย่างโดยเฉพาะเราอ่ะพลาดไปเลือกโปรตีนสีแดงมาโปรตีนสีแดงมันมีไขมันแฝงอยู่ข้างในเนื้อมัน ไอ้ไขมันที่แฝงอยู่ข้างในเนื้อมันเวลามันโดนความร้อนมันจะหยดลงเตาถ่านใช่ไหมเตาถ่านก็ควันขโมงกลับมาใหม่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็เกิดเป็นควันเหมือนควันท้ายรถยนต์เลยแปลว่าเรานะคะได้ทั้งโปรตีนไม่ดีได้ทั้งเขม่าวควันพิษเกาะติดกับเนื้อที่เราเอาไปย่างด้วยถูกไหมถ้าเราเลือกโปรตีนไม่ดีมาย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากจะเลือกโปรตีนชนิดย่อยง่ายแล้วเราก็ต้องเลือกขบวนการปรุงโปรตีนด้วยว่าถ้าเป็นขบวนการปรุงที่เป็นนึ่งนะหรือว่าเป็นตุ๋นเป็นต้มเนี่ยเป็นขบวนการปรุงที่ค่อนข้างดีมากแต่ถ้าขบวนการทอดเป็นขบวนการที่แย่มากนะเพราะว่าความร้อนก็สูงนะเกิดอนุมูลพิษนะขบวนการย่างก็แย่ไม่แพ้กันเพราะว่าความร้อนก็สูง และเกิดเขม่าวควันมาติดกับเนื้อที่เราย่างกินถูกไหมคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเคล็ดลับข้อที่3ในการเลือกโปรตีนนะคะเคล็ดลับข้อนี้มีอยู่ว่านะคะ เคล็ดลับอันที่3ไม่ใช่การเลือกโปรตีนแต่เคล็ดลับข้อที่3คือเราจะต้องดูแลนะคะ ดูแลระบบย่อยและระบบดูดซึมให้สามารถย่อยโปรตีนจนกลายเป็นกรดอะมิโนและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างง่ายดายทราบไหมคะว่าเราจะหน้าเด็กหรือไม่เด็กนะจะดูดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ลำไส้ เพราะลำไส้เนี่ยจะเป็นตัวในเรื่องของการย่อยการดูดซึม ถ้าเรามีระบบย่อยที่ไม่ดีกินอะไรไปก็ไม่ค่อยย่อยโปรตีนก็เป็นก้อนๆนะ การดูดซึมก็ไม่ดีเพราะว่าเมื่อขยะอยู่ในไส้เยอะ ขนแปรงหรือวิลไลที่อยู่ที่ผนังลำไส้ที่ยาวเนี่ยยาว 7 เท่าของความสูงคือประมาณ 7 ถึง 11 เมตรเลยทีเดียวนะ ตลอดแนวลำไส้ของเราเนี่ยสกปรกเพราะว่าอะไรมีคราบสิ่งสกปรกที่เรากินอาหารแล้วย่อยไม่หมดกินเนื้อแดงเยอะบ่อยๆย่อยไม่หมดมันก็จะมีคราบสิ่งสกปรกเยอะทั้งไขมันนะทั้งเนื้อสัตว์ที่มันเน่าๆอยู่ในไส้เรามันก็เคลือบติดท่อวิลไลนะเคลือบติดท่อลำไส้ซึ่งมีวิลไลเนี่ยเป็นขนๆเหมือนขนแปรงสีฟันเลยเนี่ยทุกซอกของวิลไลสกปรกหมดมันก็จะดูดซึมไม่ได้แปลว่าเคล็ดลับข้อที่3เนี่ย เราอยากจะหน้าเด็กหน้าใสเราจะต้องดูแลนะคะดูแลวิลไลหรือดูแลระบบย่อยและดูดซึมให้สะอาด มันถึงจะช่วยทำให้โปรตีนที่เรากินเนี่ยกลายเป็นนะถูกย่อยกลายเป็นกรดอะมิโนนะคะชิ้นเล็กๆหรือว่าหน่วยเล็กๆหน่วยย่อยที่สุดที่ร่างกายดูดซึมได้ถ้าเป็นโปรตีนก้อนๆร่างกายดูดซึมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มที่ดูแลเรื่องการเคี้ยวนะต้องเคี้ยวนะคะอย่างน้อยๆ20 ถึง 30นะครั้งแล้วถึงค่อยกลืนเพื่อให้ไอ้ชิ้นใหญ่ๆโตๆของสิ่งที่เรากินโดยเฉพาะวันนี้เราพูดโปรตีนนี่คือเนื้อสัตว์เนี่ยมันแหลกเป็นชิ้นย่อยเอนไซม์ที่อยู่ในกระเพาะและลำไส้เล็กซึ่งมาจากตับอ่อนมันจะได้ย่อยให้กลายเป็นกรดอะมิโนเดียวกรดอะมิโนเดียวนะคือหน่วยย่อยของโปรตีนก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราก็จะได้กรดอะมิโนอย่างครบถ้วนไม่ว่าเรากินอะไรก็ได้อย่างครบถ้วนนะคะมันย่อยและดูดซึมเข้าไป อันนี้ เมื่อเรา ดูแลระบบย่อยอันที่3ใช่ไหมดูแลระบบย่อยดูแลอันที่1คือเคี้ยวให้ละเอียดดูแลอันที่2ก็คือว่า นะเราเนี่ยจะต้องหลังจากบดเคี้ยวให้ละเอียดแล้วเราจะต้องดูแลระบบดูดซึมของเราให้สะอาดนะการดูแลระบบดูดซึมให้สะอาดต้องปัดกวาดเช็ดถูเหมือนเราถูบ้านกวาดบ้านแปลว่าแต่ละวันแต่ละวันน่ะเราต้องกินไม้กวาดเข้าไปไม่ใช่ในความหมายคือกินเส้นใยค่ะเส้นใยอยู่ในผักในผลไม้เท่ากับเราเนี่ยมีไม้กวาดนะไปทำความสะอาดบ้านเรือนของเราเนี่ยทุกวันทุกวันนะคะวินไลน์ที่เป็น เส้นขนเล็กๆนะคะสวัสดีค่ะน้องแป้งนะคะน้องวาสนานะคะยินดีต้อนรับนะคะมีวินไลน์เป็นเส้นขนเล็กๆมันจะสะอาดพอมันสะอาดรูวินไลน์เนี่ยมันก็จะ โล่งโปร่งสบายก็จะดูดซึมกรดอะมิโนนะเข้าไปนะคะยังกระแสเลือดแล้วก็ไปทั่วร่างกายของเราอันเนี้ยเราก็จะได้สุขภาพดีง่าย น้องแป้งกด2มาด้วยนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยแปลว่าตัดสินใจที่จะกินโปรตีนที่ย่อยง่ายนะคะสำหรับใครที่กด2นะ สำหรับข้อที่3นี้คือดูแลระบบย่อยระบบดูดซึมให้สะอาดนี่คือสิ่งสำคัญนะคะหลายคนนะคะก็ นอกจากจะกินเนื้อสัตว์แล้วนอกจากจะกินผักผลไม้แล้วนะคะ ร่างกายของเราก็จะต้องมีการเคลื่อนไหวนะเพื่อให้ระบบย่อยและระบบดูดซึมได้ดีแปลว่าถ้าใครอยากมีหน้าเด็กนะนอกจากจะเลือกโปรตีนถูกต้องขบวนการ ผลิตในการ ปรุงอาหารก็ต้องถูกต้องด้วยอันที่3ก็คือดูแลระบบย่อยและระบบดูดซึมนะคะเรามาดูแลข้อที่4นะคะเคล็ดลับข้อที่4นะคะก็คือนะต้องกินอาหาร ให้ครบ5หมู่ด้วยทำไมเราจะหน้าเด็กหน้าใสด้วยโปรตีนตัวเดียวได้หรือไม่ตอบได้เลยว่าไม่ได้โปรตีนจะเอาโปรตีนโดยย่อยเสร็จเป็นกรดอะมิโนดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดจะถูกเอาไปสร้างเป็นคอลลาเจนเอาไปถูกสร้างเป็นโปรตีนของร่างกายก็ได้แก่ เส้นใยผมนะคะผิวหน้านะคะผิวหนังนะอวัยวะต่างๆมันจำเป็นต้องพึ่งพาอาหารกลุ่มอื่นในการสร้างโดยเฉพาะวิตามินนะวิตามินสำคัญมากๆเป็นตัวเร่งนะคะปฏิกิริยา ในกระบวนการสร้างหรือสังเคราะห์โปรตีนชนิดใหม่ให้กับร่างกายแปลว่าเราอ่ะไม่เข้าใจเราก็คิดว่ากินแต่โปรตีนโปรตีนหน้าเด็กก็กินแต่มันแต่โปรตีนโปรตีนไม่สนใจอาหารหมู่อื่นๆเราไม่ได้กินผักไม่ได้กินผลไม้ไม่ได้วิตามินไม่ได้กินไขมันดีไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานสุดท้ายเราก็ว่าโอ๊ยกินโปรตีนไปทำไมเราก็ดูแก่ดูเหี่ยวก็เพราะว่าเราขาดวัตถุดิบกลุ่มอื่นเอาเพื่อเอาไปใช้ในการสร้างนะเนื้อเยื่อของร่างกายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อที่4นี้ก็คือเราจะต้องดูแลอาหารให้ครบ5หมู่หลักเพื่อเราจะได้วัตถุดิบในการสร้างกล้ามเนื้อนะสร้างโปรตีนของร่างกายโปรตีนผิวโปรตีนผมโปรตีนของเซลล์เนี่ยได้ครบถ้วนและถูกต้องและมาดูเคล็ดลับข้อที่5นะเคล็ดลับข้อที่5นี่สำคัญมากเลยก็คือเราจะต้องให้เวลาแก่ร่างกายในการสร้างและสังเคราะห์โปรตีนชนิดใหม่ขึ้นมา ทราบไหมคะว่าคนไหนก็ตามนะคะกินโปรตีนก็ดีกินอาหารครบ5หมู่เลือกกระบวนการปรุงก็ดีดีแต่เป็นคนที่อดหลับอดนอนและเครียดตลอดเวลาทราบไหมคะคนที่อดนอนและคนเครียดตลอดเวลาร่างกายจะสังเคราะห์โปรตีนขึ้นมาใหม่ได้ช้าได้น้อยและสร้างไม่ดีนะ เพราะว่าฮอร์โมนที่สำหรับสร้างโปรตีนขึ้นมาใหม่มันจะหลั่งได้ในยามที่เรานอนนะซึ่งก็คือ growth hormone และฮอร์โมนพรรคพวกอีกหลายชนิดสวัสดีค่ะน้องวรกัญญากรกลิ่นอำไพนะคะพรุ่งนี้เราคงจะได้เจอกันนะคะเพราะว่ากำลังเดินทางมาแหละค่ะยินดีต้อนรับน้องนกนะคะ เมื่อเรานะคะเข้าใจ concept หรือเข้าใจหลักการแล้วว่าการจะสร้างโปรตีนชนิดใหม่คือที่เราหน้าเด็กหน้าใสได้ทุกวันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะร่างกายเราเน่ะเก็บเอากรดอะมิโนจากโปรตีนที่เรากินเอาไปสร้างเป็นเซลล์ใหม่ๆให้กับเราทุกๆวันเอาไปซ่อมเนื้อเยื่อเอาไปซ่อมแซมต่างๆเนื้อเยื่อที่เราสึกหรออย่างวันนี้เราหั่นเนื้อไปทั้งวันนะคะกล้ามเนื้อมันก็สลายไปค่ะอย่างวันนี้เรานะคะออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็แบบว่าค่อยๆทรุดลงมาถูกไหมแต่ทุกวันทุกวันเราเติมโปรตีนเข้าไปแต่ถ้าเราเติมโปรตีนเติมสารอาหารครบ5หมู่เลือกโปรตีนดีเลือกกระบวนการปรุงถูกต้อง แต่แล้วก็ระบบดูดซึมก็ดีแต่เรามักชอบอดหลับอดนอน ขบวนการ การนอนเนี่ยมันเป็นขบวนการที่ร่างกายเอาสารอาหารไปสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะหน้าเด็กได้เราต้องให้เวลาแก่ร่างกายในการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา อันนี้เรากินโปรตีนเข้าไปแล้วเรานอนหลับไวในทุกๆวันคือก่อน4 ทุ่ม โปรตีนที่ได้รับในรูปกรดอะมิโนก็จะไปสร้างโปรตีนใหม่ออกมาไปสร้างคอลลาเจนให้ผิวหน้าไปสร้างคอลลาเจนให้หลอดเลือดไปสร้างเส้นใยต่างๆไม่ว่าผมเล็บเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆเอาไปซ่อมเป็นเซลล์ขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้5เคล็ดลับนี้ไว้แล้วและเราไปปฏิบัติเราจะได้มรรคได้ผลเราจะได้หน้าเด็กเพราะการกินโปรตีนถูกต้องจาก5เคล็ดลับนี้แน่นอน ใครบ้างคะคิดว่า เข้าใจ5เคล็ดลับนี้ก็ลองพิมพ์กันมาคนละข้อ2ข้อก็ได้ว่าเคล็ดลับนั้นมีอะไรแล้วถ้าเรานะคะใส่ใจเอาไปปฏิบัติใครบ้างคะ สัญญาว่าต่อไปนี้นะคะตัวเรานะคะจะมีหน้าเด็กหน้าใสด้วยการปฏิบัตินะ5เคล็ดลับนี้อย่างถูกต้องกด5มารัวๆเลยค่ะวันนี้พวกเราจะได้หน้าใสหน้าเด็กกัน แท้จริงเสียทีหลายคนกินไปกินไปทำไมหน้ายังไม่ใสหน้ายังไม่เด็กเพราะบางสิ่งบางอย่างเราบกพร่องเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะข้อสุดท้ายอย่าลืมนะคะต้องไม่เครียดต้องนอนหลับพักผ่อนให้ร่างกายเอาวัตถุดิบกรดอะมิโนที่เรากินพร้อมสารอาหาร5หมู่เอาไปสร้างเซลล์ใหม่เอาไปสร้างสิ่งใหม่เข้ามาขึ้นมานะคะ ขอบคุณนะคะพี่ตุ๊กนะคะขอบคุณน้องแป้งนะคะกด5มาเพราะสัญญาว่าจะเอาไปปฏิบัติสวัสดีค่ะพี่นิบายนะคะน้องศิริรัตน์ก็กด5มาสัญญาเลย5เคล็ดลับนะทวน5เคล็ดลับกันมาหน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้างเคล็ดลับข้อที่1คืออะไรคะเลือกโปรตีนชนิดย่อยง่ายเคล็ดลับข้อที่2เลือกขบวนการปรุงที่เป็นนึ่งต้มตุ๋นนะคะเคล็ดลับข้อที่3ดูแลระบบดูดซึมนะคะให้ระบบดูดซึมดีใช่ไหมเคล็ดลับข้อที่4คืออะไรคะ เคล็ดลับข้อที่4กินอาหารให้ครบ5หมู่เคล็ดลับข้อสุดท้ายจะต้องนะคะนอนไวและไม่เครียดมันก็ทำให้เรานะคะเอากรดอะมิโนเอาไปสร้างนะคะเซลล์ใหม่ให้กับร่างกายเราจะได้หน้าเด็กตลอดไปดีไหมคะโอเคค่ะถ้าวันนี้หลายท่านนะคะฟังไม่ทันรับชมไม่ทันไม่มีปัญหารับชมย้อนหลังได้แล้วก็ไปติดตามใน YouTube ได้นะคะก็ฟังย้อนใหม่ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปได้เช่นเดียวกันและสามารถไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะคะในช่อง YouTube ช่องสายพิณแสงหิรัญนะคะแล้วเราพบกันอีกในวันจันทร์จะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่านเพื่อให้ทุกท่านนะคะแข็งแรงนะคะมีความสุขสุขภาพดีอย่างนี้ตลอดไปเลยสวัสดีทุกท่านนะคะ